ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้น ที่จะไปซื้อตั๋ว ขึ้นเคเบิลคาร์นะ จริงๆคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันคงยังไม่ใช่หน้า high season อ่ะ เราก็มาเที่ยวได้นะ ไม่มีคนเลยครับ ไปทางไหนก่อน เราจะเจอไหม มันเป็นสกีรีสอร์ทด้วยนะ ถึงแล้วนะครับ นี่ ทางขึ้น เดี๋ยวซื้อตั๋วตรงไหนก่อน อ๋อ นี่500 รูปี ก็200 กว่าบาท สิ่งของสัมภาระ ไม่เกิน10 กิโล นี่คุณลุงคนขายตั๋ว500 รูปีก็250ก็โอเคนะ คือเราไม่รู้ว่า นั่งแบบไหน อ๋อไปนู้นแล้วก็ ไปนี้ก่อน เราจะนั่งแบบนี้ เพื่อที่จะขึ้นไปนู้น แล้วก็จะเป็นเคเบิลคาร์ใหญ่ นี่เลย นู่นลงไปข้างล่างอีกทีนึง โอ้ย มีวิวครับ ดู นี่ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Frozen นะไม่ใช่ Let It Go นะ Frozen ที่ไปหนังสยองขวัญ เคเบิลคาร์หยุดทำงานแล้วไป แข็งตายอยู่ข้างบน โอ้ยังหลอนนะ แต่ที่นี่คงไม่มีอะไรละ มีคนอินเดียเขาก็มาเที่ยวเยอะดี นี่มีน้องหมา ทำใจแป๊บ มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวถามก่อนว่า ค่าตั๋วเนี่ยรวม อันนี้กับชั้นบนหรือยัง ไม่แน่ใจเดี๋ยวถามคุณลุงก่อน ถามคุณลุงคนขายตั๋วก่อน ดู สักแป๊บนึง ไม่ค่อยมีคนเลย ตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยว รอคนเต็มก่อน เดี๋ยวลุงแกจะไปกินข้าวแล้วผมซื้อตั๋วมาก่อนละ ไม่รู้จะมีคนมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยมันต้อง นั่ง4 คนถึงจะขึ้นได้ ราคาตั๋ว500 รูปีก็เท่ากับ250 บาท ได้ขา เดินไปได้นะครับ ถ้ามีแรง เดินไปข้างบนได้ นู้นเห็นยอดอยู่ลิบๆเห็นไหม เดินเอามีเหนื่อย เหมือนจะลงเหมือนจะใกล้นะแต่จริงๆน่าจะไกลอยู่ ไหนๆก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ นี่ได้ขึ้นทีเดียวเลย จะได้เก็บแรงไว้ โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างบน เคเบิลคาร์ ออกแล้วนะครับ โอ้ยเสียว ดูครับนั่งวิววิวเลยนี่ดูคุณพี่ข้างผม นั่งกันสองคน โอ้ยแม่เจ้า วิวมาก อย่ามองข้างล่างเชียวแหละ สั่นนิดหน่อย คนกลัวความสูงนะ คนกลัวความสูงต้องระวังเลย โอ้โห มันกระเทือนนะ โอ้ยใจหายแวบ shit holy shit ดูครับเคเบิลสวนมาไม่มีคนเลย แม่เจ้า นั่งเฉยๆนะดูคุณพี่ข้างล่าง พี่แกชิวพี่แกไม่ take a view เลย ดูครับข้างบน โอ้โห จริงๆถ้ามาหน้าหิมะมันจะสวยมากเลยแต่ตอนนี้มันเป็นหน้า summer ลิบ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 โอ้ย ใจจะขาดดูครับดูครับ ดูเท้าผม โอ้ยไกลอยู่นะเนี่ย สูงลิบ โอ้ย กระชากหัวใจ ดูครับ โอ้ยยอมใจคนเดินขึ้นมานะ แม่เจ้า น่ากลัวมาก มันมาเงียบๆอะ เมื่อตะกี้ คุณพี่บรรดาช่างเทคนิคเขากำลัง maintenance อยู่โอ้ดูทางนู้นครับ สวยมาก โอ้ยวิดีตรงนี้เย็นเจี๊ยบแล้ว ดูตรงนู้นคือ โอ้โห ตรงนู้นคือนู่นยอดเขานันทาเทวีนะนู่นแหลมๆลิบๆนู่น โอ้ย ถ้าถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นเนปาลละ แต่ก็อยู่ไกลพอสมควรตรงนู้นก็จะเป็นชายแดนจีนลงไปเป็นเนปาล นะครับขึ้นมาถึงเรียบร้อยก็มีคุณลุง ให้เช่าม้านะ400 รูปีนิดเดียวเดินได้ไม่เป็นไรแค่นี้ เหมือนหลายๆที่นะของที่ท่องเที่ยวนะก็จะมี บรรดา คุณลุงบรรดา ผู้ประกอบการท้องถิ่น พยายามจะขายเสนอขายทัวร์ให้เรา เหมือนที่อียิปต์เหมือนที่ ปันกอง ของลาดักอ่ะ เขาไม่เป็นไรเขาไม่ตื้อนะจริงๆอ่ะ เราไม่ใช้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราเดินมาเองก็ได้แต่พี่คนที่ขึ้นมากับผมนี่แก ไวมากเอาดูน้องม้า สงสัยจะชำนาญ นู่น ดูครับ น้องม้าวิ่งดุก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 ไปเรียบร้อยผ่านข้างหลังไปแล้วไปยัง ไปเรียบร้อยแล้ว น้องม้าเขาชำนาญเส้นทาง เขาก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วล่ะ คุณน้าขายตั๋วเขาบอกว่า ให้เรา ใช้เวลานี่ 1.5 hour ก็ประมาณนั้นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง แล้วแต่เรา จริงๆตั๋วมันก็อยู่ได้นานนะเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไร <coughs> อ่ะ ตรงข้างหน้าเรานะครับนี่คือเป็น Lake auli จริงๆมันก็คืออ่างเก็บน้ำนั่นแหละเขาคงไว้ใช้อุปโภคบริโภค แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะสวยมากมันจะมีหิมะคลุม บริเวณนี้มีแต่ขี้ม้านะตอนนี้หิมะไม่มีมีแต่ขี้ม้า เต็มไปหมดเลย โอ้ย นู่นครับยอดเขาข้างหลัง วิว360องศา สุดยอดโอ้มีเรือนกระจก มี lake ไม่แน่ใจว่าน้ำเขาใช้อุปโภคบริโภคหรือเปล่า แต่น้ำค่อนข้างเหลือน้อยแล้วหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ก็จะแห้งๆพอประมาณ ซึ่งมันก็ดีนะมาหน้านี้มันไม่หนาวเท่าไหร่ แต่ถ้ามาหน้าช่วง หน้าหนาวหรือไม่ก็ ช่วงฝนไป มันก็น่าจะลำบากกว่านี้หน่อยนึง อ่ะ เดี๋ยวไปขึ้น เคเบิลคาร์คันใหญ่กันดีกว่า มาผิดทางนะจ๊ะ อยู่ทางนู้น เพราะลุงเช่าม้าเลยทำให้เสียสมาธิเลย นู่น จริงๆมันก็เห็นอยู่อะแต่ผมคิดว่ามันเป็น จุดแวะเฉยๆมองในนี้เห็นไหมเอ่ย นู่นอยู่ข้างหลังเรา นู่นครับรีบๆแท่งสีส้มๆ นู่นครับ จุดขึ้น ropeway แล้วฉันจะเดินมาทำไมเนี่ย หรืออ๋อหรือเขาขึ้นได้สองทางหรือยังไง นู่นครับแท่งสีส้มๆคือสถานีที่ขึ้น ropeway พามาให้เหนื่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับแดดร้อนนิดหน่อยแต่ว่าอากาศเย็น ดูต้นไม้ จะแห้งๆหน่อย ระดับความสูงที่นี่ 2,500 ก็ยังอยู่ในระดับที่ต้นไม้โตได้นะเราจะเห็นว่า หญ้าต้นสน3ใบ ในระหว่างทางที่ขึ้นมาเนี่ย ก็เจริญเติบโตดี ถ้าเปรียบเทียบกับความสูงของ มนาลีนะแล้วก็ขึ้นไปทางโรตังพัสตรงนั้นคือความสูง 6,000 6,000 คือ ระดับที่ ต้นไม้ขึ้นไม่ได้ละ ผมเคยไปที่นาโกเล็ก ทางที่จะขึ้นไปสปิติวัลเล่เนี่ย คือมันเป็นภูเขาหินไปหมดละมันเป็นระดับความสูงที่ ต้นไม้หรือว่าสิ่ง มีชีวิตอย่างพืชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ แต่แถวนี้น่าจะอยู่ระดับคือระดับค่อนข้างต่ำลงมา ก็เลยมีความสมบูรณ์ นะส่วนหิมะ ก็น่าจะอยู่ในเส้นศูนย์สูตรเดียวกับเหมือนเทือกเขาเอเวอเรสต์อ่ะ มันก็เลยทำให้มี หิมะปกคลุม แนวความเย็นจาก ประเทศจีนมันน่าจะปกคลุมมาถึงตรงนี้ ก็เลยทำให้ มี ยอดเขาที่มีหิมะอยู่ นู่นนะครับยอดเขานันทาเทวี อยู่รีบๆนู่น จริงๆตรงนู้นก็จะมี หมู่บ้านที่เป็นชายแดน อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ต้องทำ permit เข้าไปเหมือนกัน นะเหมือนที่จะไปมานาพาสในวันนี้ แต่ด้วย เขายังไม่เปิดนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปได้ด้วย ก็เลย มาจุดหมายนี้แทนจริงๆก็ตั้งใจมาแหละที่เนี่ย แต่ไม่คิดว่าตรงนู้นจะปิด ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็คุ้มอยู่แล้ว นะครับคนเที่ยวน้อยด้วย แล้วเราก็ใช้เวลาได้ทั้งวัน เพราะว่าโจชิมาดอยู่ข้างล่าง ใช้เวลาขึ้นลง ไม่นานมาก ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ลงไปในเมืองได้ โอเคเดี๋ยวไปขึ้น โรปเวย์กันดีกว่า ถึงแล้วนะครับ เหมือนดินสอสีส้ม โอ้ยยอมใจในความมานะ ของคนนะเขาสร้างได้ไง เย็นมาก ดูครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นยังไงอะ ทางเดินขึ้นก็คงเหนื่อยนะดู นี่แค่ยังไม่ขึ้นกระเช้าเลยนะ นู่น จากข้างล่าง ดูครับโอ้โหวิวเขาอลังการจริง นี่ครับเลี้ยงม้า เขาก็มีบริการนะขี่ม้า ตรงนี้ ภูกระดึง ดูไว้นะครับภูกระดึง ภูกระดึงไม่มีกระเช้านะครับ ปีนจ้า แต่ก็ไม่รู้นะ เนี่ยดูครับ โอ้โหความอลังของ เคเบิลคาร์ของพี่แก ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ ใหญ่ของใหญ่มาก เหมือนเสาไฟฟ้าส่งแรงสูงตาม ต่างจังหวัดของบ้านเราอ่ะ คิดว่าเมืองกาญ ดูฮะ วิว 360 องศา โอ้โห อลังการ1.8 ล้าน คือถ้าใครดูหนังบอลิวูดเนี่ย ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขา ถึง วิ่งอ้อมเขา กันเป็นลูกๆ เขามี อะไร location ที่สำหรับถ่ายทำ เหมาะมากดูครับ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะ auli อยู่ในเมืองโจชิมาด ไม่ต้องมีไกด์ไม่ต้องมีอะไรเลยครับ local tour มาเองได้ฮะ นั่งรถมาเองก็ได้มีคนไทยหลายคน backpack มานะครับ โอ้ดูทางนี้ครับ
हाँ,
เสียวมาก
और देखा अब सीढ़ी आ गया, उतरने का आ गया हमारा है।
ทางนี้ชันมากเลยบีบหัวใจ
अब रुक जा, उतरने उतरने का देख ले पूरी।
โอ้โห ตอน แรกคิดว่า
ये देख, वो देखो,
ขึ้นแค่สุดตรงนี้แล้วลงเดินได้เลยจริ งๆ
ये देख कितना गहरा है।
จริงๆสูงกว่านี้
तेरे चक्कर में कहीं फोन गिर गया तो फिर आफत, कौन आएगा उठाने?
น่าเสียดายนะครับ ที่
ना ना, बनाऊंगा, रुक जा, उतरते हुए देख तो कैसा कैसी जगह है, देखना जरा उतरते समय।
ไอ้ ropeway cable car คันใหญ่เขาไม่เปิด ไม่งั้นจะได้ลงไปตีนเขาข้างล่าง แต่แค่นี้250 บาทก็ถือว่าคุ้ม ค่าคุ้มค่า
वो देख, बहुत है यार।
วิวข้างบนหลักล้านบอกเลย
ये दे, ये आ गए हम नीचे।
ถึงพื้นแล้วจ้า ถึงพื้นอย่างนิ่มนวล
ये देख,
มีสะดุดนิดหน่อย
ये।
โอเคโอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับถึงพื้นโดยสวัสดิภาพปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน ก็ถือว่า ในการมาสกีรีสอร์ท ครั้งนี้ก็ ไม่ผิดหวังนะครับใช้ได้ ก็สมความตั้งใจที่ ขับรถมาจากเดลี ไปริชิเกตแล้วก็ มาที่นี่วันนี้เรา จะกลับ ฤษีเกตกัน เมื่อวานไปทริปขึ้นไปที่ยอดสกีรีสอร์ทนะครับของ auli ก็ถือว่าค่อนข้าง โอเคนะครับเป็นไปตามความคาดหมายถึงแม้เราจะไม่ได้ไปมานาพาร์ทก็ไม่เป็นไรทริปนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะออกจากที่พักกัน แล้วก็มุ่งหน้ายาวๆสู่ฤษีเกตนะครับใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงซึ่ง200กว่าโลนะครับขี่นานมาก เดี๋ยวระหว่างทางถ้ามีอะไรก็จะแวะจอด มีจุดน่าสนใจหลายจุดเท่าตอนที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนที่พักนะครับในที่พักคุณลุงที่พักเขาดูแลดีมากเลยเช้ามีใจมาให้ทุกเช้านะครับผมพักที่นี่2 คืน เช้ามาแกก็จะมาเคาะนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมี เครื่องอุปโภคบริโภคอะไรค่อนข้างพร้อมแต่ว่าที่นี่ไฟจะดับบ่อยนะกลางคืนเขาไฟจะไฟตก นะซึ่งมันจะเป็นในหลายภูมิภาคของทางตอนเหนือ อินเดียเขาจะมีปัญหาเรื่องกระแสไฟแต่ว่าเขาก็จะมีเครื่องสำรองไฟมีปั่นไฟก็แป๊บเดียวนะ ก็ไม่ลำบากมากอาหารการกินอะไรก็อยู่ก็โอเค นะเดี๋ยวออกเดินทางกันเดี๋ยวแพ็คของกัน ตรงนี้คือจุด ก่อนถึง หมู่บ้านโจชิแมทนะครับสัก น่าจะห่างไปราวๆ 2-3 กิโลนี้คือ ขาลงมานะเดี๋ยว จะมุ่งหน้าไปฤษีเกต อันนี้แวะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศเราจะเห็นยอดเขาอยู่ลิบๆนู่น เนี่ยมองไปจะเห็นหมู่บ้าน ดูทิวเขานี่เราขับเมื่อกี้เราขับลงมาจากนู้นนะ ค่อยๆไหล <coughs> ไล่ลงมาจากนี้ ตรงนี้เป็นจุดจอดได้พอดีเลย ถนนหนทางค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวเราก็คงค่อยๆเลาะตามเส้นทาง ลงไปถนนข้างล่างเห็นไหม มันจะไต่ความสูงไปเรื่อยๆนี่เขาทำ นาขั้นบันไดกัน ทำเกษตรทำปศุสัตว์กันแถวนี้ อันนี้เป็นเมือง หลังจากเราลงมาครับเนี่ย ตรงนี้เป็น จุดพักรถ เป็นเมืองย่อมๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะ เป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีแม่น้ำข้างล่างเนี่ยมี ผู้คน ไม่รู้เขาทำอะไรกัน อย่างเงี้ย เขาน่าจะทำพิธีเผาศพอ่ะ นู่นเห็นไหมฮะ เขามีพิธีอะไรกันตรงนั้น ที่เผาอะไรกัน เดี๋ยวเราแวะพัก ตรงนี้นะแวะดูหน่อยนึงครับ เป็นวัด ฮินดูนะครับที่อยู่ริมน้ำ ตรงแม่น้ำนี่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจ แม่น้ำอลกนันทาหรือเปล่า จุดต้นกำเนิดแม่น้ำคงคาเนี่ยอยู่แถวๆนี้ แต่ยังไม่ได้ไปไหลลงไปข้างล่างนะจะไหลลงไปที่เมืองฤษีเกต นะจะไปเจอกันตรงที่ เป็นแม่น้ำบรรจบกันสองสาย ตรงเมืองดารุปโยก นะตรงนี้เรายังไม่ถึงตรงนี้จะมีวิหารอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะ เห็นไหมมีคนทำกิจกรรมอยู่ข้างล่างแหละ จริงๆน่าลงไปเดินนะเนี่ยแต่ว่า ต้องทำเวลากลับเมืองฤษีเกต ก็เลยคิดว่าไม่แวะดีกว่า ตรงนี้เป็นจุด ที่ชาวอินเดียเขา จะแวะกันมาสักการะนะฮะ เห็นไหมครับมีซุ้ม ประตูวัด ตรงนี้การจราจรคับคั่งเลยทีเดียว นี่พี่อินเดียเขาก็จอดรถจะไม่สนใจนะ พี่เขาอยากจะหยุดตรงไหนเขาก็หยุด ไปต่อดีกว่าครับ อันนี้ชื่อเดประโยค เดประโยค
Devprayag, yeah.
Devprayag.
เดประยัก
Devprayag, yeah.
Devprayag, yeah.
เดประยักแล้วตรงนี้คือเมืองเดประยัก ตรงนี้แม่น้ำอลกนันทา
Bhagirathi.
พระคีรถีคงคารวมกันเป็นแม่น้ำคงคานะครับ
Both the river combine and make Ganga.
Real start here.
Yeah, okay, thank you for your information.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you so much. อันนี้ไหล to go to Rishikesh.
Yeah, this will go. This we are also going Rishikesh.
อันนี้ไปสู่ฤษีเกตนะครับนี่เห็นแม่น้ำสองสายรวมกัน มาจาก เทือกเขาหิ มาลัย
This also catches voice also.
Yeah, can. No, without microphone.
Okay.
You can talk. เมื่อกี้ พี่ๆชาวอินเดียเขาก็ อธิบายนะแม่น้ำ เรียกชื่อยากผมจำไม่ได้อันนี้อลกนันทา อันนี้พระควตีคงคาก็รวมกันไปสู่ฤษีเกตอันนี้จะเป็นวิหารที่เขานิยมมาเที่ยวกัน นู่นครับข้างล่างเห็นไหม จริงๆถ้ามาหน้าฝนหน้าน้ำเยอะจะน่าจะสวยกว่านี้นะ ไหลไปสู่ข้างล่าง แล้วก็มีเมือง ตรงนี้เรียกว่าเดประยัก เดประยักหรือเดประโยคนั่นแหละประมาณนั้น ออกเสียงยากนะโอเค เรา มุ่งหน้าราศีเกตต่อ ราศีเกตในเวลาประมาณเกือบ5 โมงเย็นนะฮะเพราะว่าระยะทาง ค่อนข้างทำเวลาได้ลำบาก วันนี้มาพักแถวบริเวณท่าน้ำตีเวณีกาดนะครับ ท่าน้ำตีเวณีกาดก็เป็น กาดอีกที่หนึ่งที่ นิยมมาดูการทำพิธี คงคาอารตีนะครับนี่เป็น จุด ที่สำคัญอีกที่หนึ่งของในเมืองของเมืองราศีเกตนะครับ แม่น้ำจุด ตีวานิกาดเนี่ยมีความสำคัญก็คือเป็นที่รวมของแม่น้ำสามสายนะครับ คงคายมุนาแล้วก็สรัสวตีนะครับ มาบรรจบกันตรงนี้จะมีรถม้าของ พระกฤษณะ ในศึกของอรชุนนะครับ พระกฤษณะเป็นสารถีก็คืออยู่ในคัมภีร์ของมหาภารตยุทธ เดี๋ยวจะรู้สึกว่าตรงนี้กาดตรงนี้จะพิธี ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะคนเยอะคนเยอะมาก โอ้บรรยากาศแดดร่มลมตก มันมีบรรดาเหล่าโยคีมี โอ้พี่น้องชาวฮินดู เยอะเยอะกว่ากาดตรงอื่นนะที่เคยไปดูมา เดี๋ยวลองดูบรรยากาศ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนปากแม่น้ำมาสามสายมาบรรจบกัน น้ำก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่เป็นแก่งเลย ดูเป็นแก่งเป็นแก่งเป็นโขดหิน โอ้โหบรรยากาศดีอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ก็คล้ายๆกาดตรงท่าน้ำรามจุฬา กับวัดตรงที่อยู่ท่าน้ำตรงสะพานรามจุฬานะคล้ายๆกัน เอ๊ะแต่รู้สึกตรงนี้คนจะเยอะนะเขาดูนักบวชทำพิธีกันนะ อ๋อแล้วคราวนี้เขากำลังเตรียมทำพิธี ตรงนี้ท่าน้ำค่อนข้างใหญ่นะคนก็เลย ค่อนข้างเยอะ นี่เหมือนเดิมครับชาวฮินดูก็ ต่างมาอยากมาสัมผัสกับแม่น้ำคงคา ตรงนี้ค่อนข้างจะ คนไม่ค่อยพลุกพล่านคนเยอะนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยลงน้ำกันเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรเลย นี่ครับเขา คุณป้าคนนี้เขาทำพิธี ลอยกระทง นี่ก็จะมีคน มาเสนอ มีพ่อค้าแม่ค้าครับ ขายสิ่งของต่างๆนานาเครื่องบูชา สักการะต่างๆ นี่ กระจายรายได้สู่เศรษฐกิจชุมชนนะครับนี่มีสแกน payment ด้วย ตรงนี้ห่างอยู่จากสะพานรามจุฬาประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ไม่ห่างกันมาก นี่ครับเป็น รถม้าของ อรชุน ในตำนาน ศึกมหาภารตยุทธ คัมภีร์ ของชาวฮินดู หรือ ราม แล้วก็คัมภีร์รามายณะ ตรงนี้เป็นท่าน้ำที่มีชื่อเสียงครับ มีบรรดาเหล่านักบวชก็ คงจะมีพิธีกันในตอนค่ำ มีความสุข นี่คือ สาวชาวตะวันตกนะครับ ชาวตะวันตกก็นิยมมา เมืองฤษีเกตกันเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามาเรียน โยคะนะครับ เหล่าบรรดานักบวชสาธุหรือเป็น พวกผู้ที่มาแสวงบุญน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เราก็จะเจอ คนแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ผมพักโรงแรมนี้นะนี่ ไม่ถามราคาเลยครับได้อยู่ห้องฝั่งนี้แต่ราคาก็ไม่แพงนะคืนละ205,000 2คืนละ 2,500 รูปีหารครึ่งก็ตกน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาท ตอนนี้ค่าเงินรูปีอ่อนนะ คุณพี่ตำรวจเขาดูแลอย่างดีครับ คนจะมาจอดรถคุณแม่บอกไปพี่บอกไปจอดตรงนี้ครับ นี่ซอยตรงนี้น่าจะคึกคักนะเวลากลางคืนน่าจะเป็นเหมือนถนนคนเดิน บรรยากาศ คึกคักเลยทีเดียว ค่ำคืนเดี๋ยวลองมาเดินดู